เปลี่ยนนักเก็ตทองให้เป็นทองบริสุทธิ์ ตอนที่สอง สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้จะพามาเปลี่ยนนักเก็ตทองให้เป็นทองบริสุทธิ์นะคะ อันนี้เป็นตอนที่สองนะคะ ครั้งนี้นี่ได้นักเก็ตที่มีหน้าตาลักษณะเหมือนกับว่าเป็นทองแล้วก็แต่ว่าเขาจะมีลักษณะว่าเป็นเหมือนกับน้ำตาลแดงๆนะคะ คือไม่ใช่ว่าเหลืองอลามนี่แสดงลักษณะอย่างสีอย่างนี้ก็แสดงว่ามันยังบริสุทธิ์ไม่มาก อันนี้เป็นตัวอย่างนักเก็ตทองที่ได้จากจังหวัดทางภาคใต้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้เป็นนักเก็ตทอง นี่เคยลงวิธี วิธีการเปลี่ยนนักเก็ตทองให้เป็นทองคำบริสุทธิ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีที่สอง ครั้งนี้นี่ที่เราได้นี้หน้าตามันเหมือนกับว่าจะเป็นน้ำตาลแดงๆแกมๆเหมือนกับ สิบแปด เค นู่นนะคะ เหมือนกับทองคำนะคะ คือเมื่อก่อนได้ทำนักเก็ตกรณีที่ว่าเป็นนักเก็ตทองที่ว่าเหลืองอลามเนี่ย สอนวิธีทำไว้ในคลิปเปลี่ยนนักเก็ตทอง เปลี่ยนให้เป็นทองคำบริสุทธิ์นะคะ ซึ่งอยู่ในช่องโก ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปดูคลิกโดยพิมพ์ตรงเครื่องหมายแว่นขยายในช่องโกนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่านักเก็ตทองเปลี่ยนให้เป็นทองคำบริสุทธิ์ดูวิธี ซึ่งได้อธิบายไว้อย่างละเอียดแล้ว อันนี้นี่มันเป็นทองนักเก็ตสีเหลืองๆอะค่ะ เหมือนกับเหลืองอลามนี่นะคะ เราวิธีขั้นตอนง่ายๆในคลิปนี้ก็จะอธิบายถึงนำไปทุบแล้วเสร็จแล้วก็เอาน้ำยา เอ อาร์ เนี่ยมาละลาย แล้วก็ทำให้ตกทองด้วย เอส เอ็ม บี อยู่สามรอบนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปเผาด้วยบอแลกอยู่อีกสองครั้งนะคะ ก็ถึงจะได้ทองสวยอลามแบบนี้ แต่ครั้งนี้นี่จะเป็นตอนที่สองเป็นอีกแบบหนึ่ง คือหน้าตาของตัวทองนักเก็ตที่เราได้เนี่ยมันน้ำตาลแดงๆนะคะ จะมีขั้นตอนยังไงนะคะ ก็ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ นำดินหินที่เราพบนะคะ อันนี้ได้จากภาคใต้ของเมืองไทยเราเนี่ยนะคะ แล้วก็มันลักษณะมันนักเก็ตมันจะเป็นเหมือนกับน้ำตาลแดงๆ เหมือนกับว่า ไม่ใช่อลาม เขาก็นำดินเช่นกันนำดินหินมาบดให้ละเอียด นะคะเป็นแป้ง นะคะแล้วก็สองล่อนให้เห็น ล่อนให้เห็นทองออกมา บด บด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 ทุบทุบทุบนะคะ หยาบละแล้วค่ะเสร็จแล้วก็เอามาล่อน ล่อน ทุกคนล่อนทองเป็นอยู่แล้วนะคะใช้แผ่น ใช้เรียงล่อนนะคะแล้วก็เอาจน ริมทองปลายทองนี้โผล่ออกมาเราก็เอาส่วนที่เป็นทองนะคะที่เราส่วนที่เป็นทองเนียนๆเนี่ย เอาไป เผากับบอแลก พอเผากับบอแลก นะคะเราก็เอาไปเผา พอไปเผาเสร็จนะคะ นี่บางทีเวลาเราทำเนี่ยมันเผารอบแรกอาจจะแบบไม่ใช่เป็นสีทองอลามอาจจะมีสี อย่างอื่นปนสีเขียวปนเช่นว่าเรื่องเหมือนกับเป็นเงินมาปนนะคะ เราก็เผาสักสองรอบมันก็จะได้ทองอลามแบบนี้ อย่าลืมนะคะว่าเวลาเผาเนี่ยถ้าเรามีเตาเผาก็สะดวกแล้วเตาเผานั้นมันเผาได้ถึง หนึ่งพัน หกสิบสี่ องศาอย่าลืมนะคะว่าการเผาทองต้องใช้ ไฟสูงนะคะแต่บางทีคนไม่มีเตาเผา นะคะไม่มีเตาเผาก็ต้องใช้ไฟตัดแก๊สหรือ เขา ไม่มีจริงๆเขาจะใช้แก๊สกระป๋อง นะคะมีมี นักเรียนที่เขามีความอุตสาหะมากเห็นบอกเขาใช้สองกระป๋องนู่นแต่ว่าเขามีเครื่องยิงเลเซอร์ สำหรับ ตรวจดูว่าอุณหภูมิถึงไหน นะคะ คืออันนี้เป็นเทคนิค มาเล่าสู่กันฟังคือกรณีที่ไม่มีเตาเผาใช้แก๊สกระป๋องเผาคือตัวแอดมินเองไม่อยากแนะนำให้ใช้แก๊สกระป๋องแต่ว่ามันหาไม่ได้ เขาใช้ตั้งสองกระป๋องนู่นนะคะเผานานถึงสามสิบนาทีและ ใช้ถึงสองกระป๋องนะคะข้อที่หนึ่ง สองมีเครื่องสแกนเช็คความร้อน ถึง หนึ่งพันหกสิบสี่ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องยิงยิงเลเซอร์ตึ๊ดเงี้ยค่ะ มันจะมีอุณหภูมิโชว์มาเราก็ดูด้วยตาเปล่า เวลาเราทำนี่อย่าลืมใส่แว่นตาใส่ หน้ากากอะไรบังนะคะเพราะว่าไฟมันสูงนะคะเราเห็นมันเป็นลาวานั่นแหละค่ะก็พอมันจะเป็นลาวานี่มันก็เข้าสู่ อุณหภูมิ หนึ่งพัน แล้วหากถึงตรงนี้ทองก็จะเปลี่ยนเป็นลาวา สาม คราวนี้เวลาเราเผาเนี่ยเรามีตัวคีบนะคะ คีบตัวเบ้า จับ เอียงเอียงหมุนหมุนให้กลมกลมตรงกลางนะคะ มันก็จะได้ทอง พอเย็นมามันก็ได้ทอง เราก็เอาทองนี้ลงหย่อนลงน้ำเสร็จแล้วก็จะได้ทองอลามแบบนี้ นะคะ คือเทคนิคการ ทำเผาทองนี่ก็อยู่ที่ฝีมือของแต่ละคน ว่า จะเผา ได้ถึง ไฟ หนึ่งพัน หรือเผาจนเป็นลาวาหรือเปล่า นี่เราต้องฝึกเผากันบ่อยๆ เผาไม่สวย เผาไม่เป็นลาวาเรา เราก็ ต้องรู้วิธีว่า ละลายด้วย เอ อาร์ แล้วทำตกทอง หากทำตกทองอะไรไม่เป็นก็ต้องใช้เผาเผาอย่างเดียวอะค่ะ คือต้องซ้อมทำอะค่ะ นะคะ คราวนี้ นักเก็ตทองที่เราเจอโดยธรรมชาติ อาจจะมีคำถามอยู่ในใจของ ช่างสกัดทองนะคะ คือ นักเก็ตทองเป็นทองบริสุทธิ์หรือเปล่า นึกสิคะ เป็นทองบริสุทธิ์หรือเปล่า เป็นทองบริสุทธิ์หรือเปล่าคะ ถ้าเกิดเราไปเจอนักเก็ตทองตามโขดหินตามแม่น้ำลำธารนะคะ ได้มาเนี่ย นักเก็ตทองนะคะ คำตอบนะคะ ไม่ใช่ทองบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีแร่อย่างอื่นปนมา เช่นแร่เงินหรือทองแดง หรือตะกั่วอะไรปนอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง อ่า หากว่าเราเจอเล็กๆน้อยๆเม็ดเล็กๆเงี้ย เราอยากจะไปขายที่ร้าน ถ้ามีคนรับซื้อเราก็โชคดีไป แต่ถ้าเกิดว่าไม่รับซื้อเราก็ต้องมา อ่า พิลี้พิไลนั่งทำอย่างที่สอนว่าเปลี่ยนนักเก็ตทองให้เป็นทองคำ เนี่ยให้อันนี้เป็นตอนที่สองนะคะ อย่างไรเราก็ต้องมานั่งทำกันแบบนี้นะคะ เพราะว่าเห็นมีมี เอฟ ซี เอานักเก็ตเนี่ยมาให้ดูกันเยอะ แล้วก็บอกว่าจะทำยังไงให้เป็นทอง แล้วก็จะได้ไปขายนะคะ ก็อันนี้เป็นวิธี อันนี้ได้อธิบาย ไว้ในคลิปนะคะ อย่าลืมว่าตามไปดูคลิปนะคะ แล้วก็ จะ ทำได้ค่ะ คือ คือมาเรียนหรือหัดทำในเรื่องสกัดทองในช่องโก เราก็ต้อง รู้วิธีการใช้น้ำยา เอ อาร์ การตกทอง การเผาทองนะคะ อ๋อ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ กดชอบเพลงที่ร้องไว้ด้วยนะคะ จะขอบคุณมากเลยนะคะ แหม ไป ตาม ป่าตามลำธารบังเอิญบางคน ได้ทองได้แจ็คเก็ตทอง หรือที่บ้านใกล้ๆมีเยอะแยะเลยนะคะ ทางภาคใต้นี่เยอะมากเลยคนทางใต้เอามาอวดให้ดูแล้วก็โอ้เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยแบบ อยากสกัดอยากทำจังเลยนะคะ ก็ใช้วิธีนี้ คราวนี้ถ้าเกิดว่าใครโชคดีมีเครื่องตรวจจับโลหะอย่างชาวออสเตรเลียที่ได้ลงไว้ในเรื่องของอาชนิดของนักเก็ตทองนะคะ ที่เขาไป ใช้เครื่องตรวจจับตรวจเจอทองขนาด หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัม ที่ตรงชายทะเลชายฝั่ง ซึ่งขุดไปแค่ หกสิบ เซนติเมตร แล้วก็ได้ทอง หนึ่งจุดสี่ กรัมนี่นะคะ ที่พูดนำในเรื่องของในคลิปของอาทองธรรมชาติตอนชนิดของทองนักเก็ตนะคะ ก็รวบรวมไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้ว่าเวลาเราเจอนักเก็ตเนี่ยมันมีกี่ประเภท ก็พิมพ์เข้าในตรงแว่นขยายในช่องของช่องโก ทองธรรมชาติตอนชนิดของทองนักเก็ต ก็เป็นเนื้อหาเปลี่ยนนักเก็ตทอง พอเรารู้จักชนิดของนักเก็ตทอง รู้จักวิธีการเผานะคะ รู้จักวิธีการละลายทองด้วยน้ำยา เอ อาร์ นะคะ ทำสัก สองสาม รอบ เสร็จแล้วเราตกทองเป็น หากตกทองไม่เป็น ตกทองด้วย เอส เอ็ม บี อะไรไม่เป็น เราก็ต้องเผาเป็นนะคะ นะคะ วิธีเผาก็ย้ำแล้วก็พูดมาเยอะแล้วนะคะ ก็จะได้นะคะ คราวนี้เพื่อนๆก็ได้เข้ามาสู่ในช่องของช่องโก Channel โกนะคะ โก Girl Online Dream เนี่ย ก็เปรียบเสมือนว่าพาเพื่อนๆมาเปิดประตูถ้ำทองนะคะ อธิบายมาร่วม สาม ปีแล้วค่ะ ทั้งทองขยะอิเล็กทรอนิกส์ ทองธรรมชาติ แล้วก็ยังได้พูดเลยในถึงอย่าง พวกอย่างพวกท่อแคสอะไรนี้มาตั้งเยอะแล้วนะคะ ก็เปรียบเสมือนพา เพื่อนๆนะคะที่ ชอบ นะคะและสนใจในการสกัดทองเนี่ยมาเปิดประตูทอง นะคะ เดินมาเปิดประตูทองด้วยกัน ใช้คำว่า Golden Gate นะคะ Golden Gate ของช่องโกนี้พาเพื่อนๆมาเปิดประตูทอง ถึงแม้จะได้ทองไม่เยอะมาก หรือบางคนโชคดีอาจจะได้เยอะก็ได้ แต่เขาไม่มาบอกนะคะ ก็เปิดประตูถ้ำได้ทองเรื่องอาราม สบายใจไปนะคะ เป็น Golden Gate G O L D E N นะคะ Golden ทองคำ แล้วก็ Gate ก็คือประตูนะ ประตูทอง พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มายังถ้ำทองนะคะสำหรับในช่องสกัดทองอาของอาช่องโกนี้นะคะ ก็มาคล้องกับคำว่า โอเชียนเกตที่เป็นข่าวอยู่ใน ช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนา มาตลอดนะคะ ก็บริษัท Golden Gate ได้พา คนที่มีความชอบสนใจในการดำ ลงยานดำน้ำนะคะ ลงยานดำน้ำไป ดูไททานิกนะคะ อันนี้เป็นยานดำน้ำของโอเชียนเกต ประตูเปิดประตู ทะเลนะคะ ก็เป็นเรื่องของโศกนาฏกรรมที่พูดถึง มาได้ร่วมครึ่งเดือน แล้วก็ในที่สุดก็ ไม่พบ ผู้มีชีวิตเหลือเลยนะคะ เพราะว่าระเบิดไปซะก่อน นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของการผจญภัยแล้วก็ การ ของมหาเศรษฐีทั้งหลายที่เขามีเงิน มากแล้วก็ในที่สุดก็ ไปชม ดู ไททานิกนะคะ ไปดูแจ็คกับโรสนะคะ เสร็จแล้วก็ ไปดูซากเรือไททานิกเสร็จแล้วก็กลายมาเป็นโศกนาฏกรรม นะคะ ก็เราก็อาจจะถือว่าเป็นพลิกวิกฤตการณ์ให้เป็นโอกาสอีกหน่อยในอนาคตในอนาคตอาจจะมีการ ชมหรือดำดิ่งในราคาที่ไม่แพงมาก เพราะว่าครั้งนี้นี่เขา ราคา หัวหนึ่งก็แปดล้านเจ็ดเกือบเก้าล้านนู่นนะคะ แล้วก็เสียชีวิตไปทั้งหมดห้าคนนะคะ ก็เสียใจด้วยนะคะ อันนี้เป็นโอเชียนเกตนะคะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของชีวิตนะคะ ก็ทุกอย่างก็ไม่เป็นจีรังนะคะ แต่ของเรานะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนั้น ไปยัง ถ้ำทองโกลเด้นเกตนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ถึงแค่ตรงนี้อย่าลืมว่าหัด ทำนะคะว่า เปลี่ยนนักเก็ตทองให้เป็นทองคำ อย่าลืมเข้าไปดูในคลิป ทั้งสองคลิปที่แนะนำเพิ่มมา สวัสดีค่ะ